ใช่
แล้วก็จะมีสวนนะทุกคนเนี่ย
เนี่ยพี่เนี่ยสวนผลไม้เนี่ยเมื่อก่อนนะน้องคนป่าเนี่ย จะมาขโมยเนี่ยสวนผลไม้พวกขนุนพวกมะพร้าวพวกมะม่วงเนี่ย
น้องคนป่าก็ไม่ใช่ว่าเป็นโจรนะทุกคนเขาไม่มีกิน
ใช่เขาไม่ได้เป็นโจรเขาไม่มีกินเขาก็หิว
ซึ่งเขาไม่เรียกว่าขโมยนะเขาเรียกว่า เขามาหากินเขาจะขอเจ้าของว่า เขาคุยภาษาของเจ้าของบ้านหรือว่าคุยกับคืนไม่ได้
เขาคุยกับชาวบ้านไม่รู้เรื่องเขาก็เลยต้องขโมย
ไม่รู้เรื่อง เขาเลยต้องใช้วิธีซึ่งภาษาบ้านเราเราเรียกว่าขโมยนะทุกคนและสำหรับผมนี่ผมไม่คิดว่าขโมยนะคิดว่าทำมาหากินเฉย
ไม่ใช่พี่ทางนี้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขโมยนะทุกคน อีกอย่างนึงครับขโมยซึ่งขโมยมีหลายอย่างขโมยไปขายนะแต่นี้ไม่ใช่ขโมยไปขายนะขโมยมากินเขาเรียกว่าไม่ใช่ขโมยนะ
เขาไม่ได้เรียกว่าขโมยพี่เขาเรียกว่า
ขโมยป่าซึ่ง
ไปแบบว่าไปเอามาเพื่อประทังชีวิตนะ
อ๋อ
พอน้องคนป่าไม่ได้ไปเอามาเยอะแบบว่ามาห่อเป็นถุงอะไรหรอกเอาแค่ประทังชีวิตที่อยู่ในป่าได้อะ
เป็นส่วนอื่นนะทุกคนแล้วก็
ใช่มันเป็นส่วนไม้ของชาวบ้าน
มีห้วยด้วยทุกคน แต่ว่า น้องมนุษย์ป่านี่จะใช้เส้นทางนี้เดินมานะ แล้วก็เขาจะหากินเพื่อในบริเวณนี้นะทุกคน
เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปหาน้องคนป่าก่อนนะ
บอกว่าก็
เป็นห่วงน้องมากๆเลย
น้องมนุษย์ป่าจะไม่ขโมยของแล้วนะทุกคนซึ่งถ้าผมมา เสร็จแล้วมันรู้จักว่าผมจะนำพวกของกินมาให้นะ
เนี่ยพี่น้องคนป่าจะอาศัยอยู่บนภูเขาลูกเนี่ย
เขารู้นี่หรอ
ใช่
อ๋อแสดงว่านู้นน้ำก็มีกินแสดงว่าไม่อดน้ำ
ไม่อดน้ำมาไม่อดน้องคนป่าจะได้น้องคนป่ามากินน้ำตรงนี้ได้เพราะน้ำตรงเนี้ยพวกเราก็กินกันนะ
นะครับทุกคนแล้วน้ำสวยมากเลยนะทุกคนเป็นธรรมชาติเลยนะเนี่ย
เนี่ยคืนก่อนเนี่ยผมก็มาเนี่ยมาทำกับคุงกับข้าวกับ น้องคนป่าให้น้องคนป่ากิน
อ๋อมาหุงข้าว
เคยดูโคชุนนี่ก็ว่าในกะทิอย่าบวชเอาเว้ย ผมรู้สึกเช้านี้มันแปลกๆนะพี่
อะไรนะ
ผมรู้สึกเช้านี้แปลกผมรู้สึกว่าน้องคนป่าเนี่ย ไม่น่าจะปลอดภัยนะ ฝันไม่ดีด้วยอ่ะ
ผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอน้องมนุษย์ป่าป่ะนะแต่ผมก็ ทำบุญมาเยอะแยะนะทุกคน และบุญที่ผมทำมาก็น่าจะได้เจอเขานะ
ดูได้ไปเลยวะ เนี่ยพี่ปกติน้องคนป่าจะอาศัยอยู่
เนี่ยแล้วมันมีต้นนี้ด้วยนะทุกคนต้นมะตากนะทุกคนนี่
ใช่ มาตาดต้นมาตาด
ทุกคนมะตากน้องมนุษย์ป่าอาจจะกินเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะมะตากนะทุกคน
นี่ ไม่รู้ว่ามาตาดเนี่ยน้องคนป่ากินเป็นหรือเปล่า
ไม่น่าจะเป็นหรอกเพราะเขาต้องต้มสุกอ่ะ
เนี่ยปกติน้องคนป่าจะอยู่แถวนี้พี่
ที่นะ
เนี่ย จะนอนเล่นบริเวณต้นไม้ต้นนี้แหละ เช้าๆเนี่ย
เราต้องใช้ภาษาฮู้ฮู้นะทุกคน ฮู้
เฮ้ย เฮ้ยพี่
เสียงโน่นเฮ้ยเสียงเหมือนมันร้องด้วย
เหมือนเสียงร้องอะไรวะ
นะ
เฮ้ย
เสียงเหมือนมันร้องอยากจะเป็นอะไรรู้ป่ะ
พี่
วู้วู้
เฮ้ย ผมได้ยินเสียงน้องคนป่าร้อง
อยู่ในภูเขานู่นนะ เรา เอาอันเนี้ยเข้ามาให้กินนะทุกคน
ใช่เราเอาข้าวมาให้กิน
ไม่รู้ว่าจะคุยภาษาอะไรถึงเขาจะรู้เรื่องนะ
เดี๋ยวผมคุยน้องคนป่ารู้ เฮ้ย
เฮ้ยไปดูดิเสียงเหมือน
เฮ้ย
มันร้องไห้ด้วย
น้องร้องไห้ทำไมวะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยพี่
ระวังนะ เหมือนมันร้องไห้ วู้วู้ หรือว่า มันเป็นอย่างนี้เองหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องคนป่าไม่เคยเป็นแบบนี้ น้องคนป่าเฮ้ยเหมือนน้องคนป่าโดนทำร้ายเลยว่ะพี่
ไหน
ใช่ปะวะ
เดี๋ยวเข้าไปใกล้เยอะนะ เฮ้ย
เฮ้ยพี่
อยากจะมีคนตีมันวะ
เฮ้ยมีคนตีมัน
ใช่วะ
ใช่มีคนตีน้อง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครวะ
ไม่รู้อ่ะ
ใน
โอ้ยพี่นายพรานเนี่ยว่ะ
เฮ้ย
นาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นายพรานพี่
เฮ้ย เฮ้ย
นายพรานพี่นายพราน
เฮ้ย
เดี๋ยวลองไปคุยกับเขากันดิ
เฮ้ย
ลองไปคุยนายพรานกันดิ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมาเป็นยอมมึงวะ
เฮ้ย
นึกต่อเป็นยอมมึงได้ฮะ
还会大家。
อ๋อน้องนายพรานบอกว่า น้องคนป่าไปขโมยของเขา
เฮ้ย เฮ้ยอย่าพูดดีเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
还会大家来看那个不呢？
น้องคนป่าไปขโมยเนื้อของนายพรานนี่ว่าที่นายพรานบอกไปยิงได้เอ้ยเดี๋ยวผมขอร้องก่อนอย่าตีอย่าตี
เฮ้ย ต่ออย่างงี้ต่ออย่างงี้ เฮ้ยมันมีมีดด้วยอย่าไปไกล
มันมีมีดด้วยมันมีมีดโคตรยาวเลย ตัวท่านด้านนี่ เดี๋ย
เฮ้ย
วจะให้พี่ดูเข้าไปคุยนะพี่ดูลองเข้าไปคุยดิพี่ พอพี่ก็เที่ยวป่ามาเยอะอะ
บ้ามั้ย ฮะ
အဝရတမတဲ့ဟဲဟူတညာ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบาลีอย่าตีน้องดิ
ไป ต่ออย่างงี้นะ
อย่าตีน้องดิ
ต่อได้มั้ยแหละ
အတဟဲဟူတညာလေခါနေနေ
มาบอกว่าขโมยเนื้อสัตว์เขานะ
โอ้โหน้องคนป่าไปขโมย
จะไปตีเขาทำไมบอกมามึงแหละ ไปไป
หยุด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  ผมขอร้องเลยอย่าทำแบบนี้กับน้อง
ต่อมามึงละ
အတဟူတညာလေတော့လေခါနေနေ
เฮ้ย ต้นเลยตะกี้ จะตีข้าวทำไม
အတนี่တညလဲတော့ဥတည
บ้ามเลยชาชัว
โอ้โหแผลเต็มตัวเลยอ่ะโอ้โหนายพรานเขามัดไว้กับเชือกด้วยพี่
กี่กวยกี่ ก็ยังแต่กันเอาไว้หรอ กี่กวย
พี่ดูบอกว่าขอร้องนายพรานนะว่า กลับไปดีกว่า น้องไปขโมยเนื้อสัตว์เขาทำไม นู่นนายพรานไปนู่นละ อ๋อ โอ้ยเจ็บ เป็นไรเปล่าพี่ดูน้องดิ
ไม่รู้เดี๋ยวดู ก็เราคิด
เถอะ
กี่ เร็วแผลแผล
เมื่อกี้โอ้สิถ่ายวิ อีกดับพลาวิ โอ้โหทุกคนน้องคนป่ามีแต่รอยแผล โอ้โห ผมว่าแล้วผมฝันไม่ดี คือนายพรานเมื่อกี้เขายัง
อู้ชอ เร็วอู้ชอ
นายพรานเมื่อกี้เขายังใจดีนะ ทุกคนเขายังใจดีนะเขาพูดเขาบอกว่ากูไปยิงเนื้อสัตว์มามันมาขโมยของกูหมดเลย ดีนะครับว่านายพรานเขาไม่เอา พวกปืนหรือว่าพวกอาวุธเนี่ย ยิงใส่นะทุกคน
เจ็บหนักเลย
เจ็บหนักดิ
โดนตีดู
โดนตีทั้งตัวเลยอ่ะ ดูดิเอาเชือกมามัดด้วย
นี่นะทุกคนโดนพ่อในพันตีดู
นายพรานตีไม่ได้รอยแผล ดูดิ เนื้อคู่นี่
ทุกคนผมว่านายพรานคนนั้นเดี๋ยวต้องเจอผมแน่ๆ แต่ว่าเขาบอกว่าขโมยเนื้อสัตว์นะ
เอ้ย คนป้า ไปขโมยของนายพรานทำไม
แล้วขี้เนี่ย
หิว ถ้าหิวก็บอกพี่เดี๋ยวพี่จะซื้อของมาตุนให้
หิว
อย่าไปขโมยแบบนี้มันไม่ดี มันโดนทำร้ายเนี่ย
ลูกไปเยอะบ้านเลยตะกี้ น้องอ้อมีซีก่อนอีให้จอดนี่นะเรามี
นี่เอาข้าวมาให้เนี่ย
อี
เอาข้าวมาให้อะ
มี
ให้กินเลย
เดี๋ยวจอบาทีซีเนี่ยจืดเจ
ไม่พี่เรามีลำธาร
อ๋อ
เรามีลำธารอยู่
เลยมืออ่อนเลยเนี่ย
ไปให้น้องคนป่ากินในลำธารก็ได้พี่
พอเราคิด
เพราะมันมีลำธารด้วย
จอดลบลิงเนี่ยจ้ะ
ไปตรงลำธารดีกว่า เพราะว่าน้องจะได้ปลอดภัยกลัวว่านายพรานจะทำร้ายทุกคนเดี๋ยวผมจะสอนน้องคนป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าอย่า ไปขโมยของนายพรานหรือว่าไปขโมยของใครเองนะเพราะไม่งั้นอ่ะเขาจะเอาเรื่องแบบนี้นะครับทุกคน ผมบอกให้ แล้วพ่อของน้องไปไหนวะพี่
ไม่รู้พี่ไม่เคยมาเลย
ใช่ผมอ่ะ ต้องพ่อ ของน้องอ่ะน่าจะไม่อยู่แน่ๆน้องเลยออกไปขโมยของแบบเนี้ย แล้วไปขโมยของนายพรานด้วย เนี่ยให้น้องนั่งกินตรงเนี้ยพี่น้องเหมือนจะเจ็บด้วยนะตอนนี้ เนี่ยที่คือน้ำผมมันพาน้องทำกับข้าวนะ
ดู
เมื่อจะ
ขามันเจ็บเลยทุกคน
ข่าวเมื่อจะชินอไปนี่สู้เจ เล่เขา ที่ละทิ้ง เหมือนน้องจะหิวนะ
เฮ้ยอ้อเลย
เหมือนน้องจะมีแผลทั้งตัวเลยตอนนี้ ที่หลังจะไปขโมยของใครนะ มันพูดว่าอะไรวะพี่
ไม่รู้เหมือนกันทุกคนเนี่ย ซึ่งผมเอา พวกหมูมาให้กินนะผม ไม่รู้ว่าใครจะกินเป็นหรือเปล่าแต่ก็เผ็ดนิดๆหน่อยๆนะ
เดี๋ยวก็ดูบ้าคู่ว่าที่จะ
เนี่ยทุกคน
กินเลยกินเลยถ้าหิวอ่ะ
เขาคงจะไม่กลัวผมนะทุกคนผมอุตส่าห์
เขาไม่กลัวหรอกถ้าเรามาช่วยอย่างเงี้ย
มาช่วยเขานะ ดีนะผมมาทันก่อนไม่นั้นอาจจะโดนตีทั้งวันเลยก็เป็นไปได้ทุกคน
ใช่นายพรานเขาตีทั้งวันแน่พอไปขโมยเนื้อสัตว์เขาแบบเนี้ย พี่ลองไปถามนิด ทำไมต้องขโมยของเขาด้วยทั้งที่ผมก็มาบ่อย
เออ พูดเยอะอ่ะ อ๋อเขาบอกว่า ไม่ใช่หรอกเขาย่างเนี้ย เนื้อสัตว์สุกแล้วปุ๊บใช่ เขาได้กลิ่นไอ้หมอหอมเขาเลยไปหยิบมา
อ๋อ
แล้วนายพรานก็ มันไม่รู้ว่ามันเป็นของใครมันไม่เจอในพรานใช่ป่ะมันที่ป่ะ
ใช่
ไม่รู้ผมจับแปลถูกหรือเปล่านะในความรู้สึกผมอย่างกับว่า น้องคนป่าเนี่ยเขา ที่ของเขาบริเวณเนี่ยนะทุกคนเขาซึ่งอยู่ที่ตรงนี้เลย นี่ก็อีก ทุกคนเนี่ยอร่อยมากนะ
กินได้
เขาโดนตีดี
แต่น้องคนป่าทำแบบเนี้ยไม่ถูกต้องนะพี่ไปขโมยของเขาอะไรแบบเนี้ย
แล้วที่แบบนี้เยอะอะไรวะอ๋อ
ผมกับพวกน้องๆเนี่ย
ไม่ใช่แสดงว่าเขาไม่ได้ขโมย คนล่าสัตว์พวกในผาเนี่ยเขาได้พวกเนื้อปุ๊บชอบเขาย่างไว้พอสุกปุ๊บเขาไปแล้วไม่เจอเจ้าของหรือเปล่านะความคิดเรานะ ถ้าเกิดเจอเจ้าของเนี่ยอย่างน้อยในผาเนี่ย เขาจะไม่จับผูกหรอกแสดงว่ามันน่าจะเขาไม่เรียกขโมยหรอกเอามากินเฉยๆไง
อ๋อ
ถ้าเกิดขโมยเนี่ยเขาต้องในพรานไม่อยู่เนี่ยเขาไปขโมยแล้วหนีกลับมา อันนี้แสดงว่าอย่างกับว่า เจอพวกเนื้อหมูเนื้อสัตว์อะนะไปเนื้อย่างนะหมอย่างเสร็จปุ๊บ ในความรู้สึกของผมนะทุกคนเขาย่างอย่างเนี้ยสุกเนี้ยเขาไปหยิบมากิน น่าจะเป็นหลายครั้งแล้วล่ะฮะ อ๋อ ใกล้ๆที่ของเนี่ย
อ๋อก็
มนุษย์ป่าเนี่ยหรือว่าน้องเขาเนี่ย เขาเลยได้กลิ่นเนี่ยเขาเลยไปแล้วเจอแต่ไม่เจอคนอยู่อ่ะ
แสดงว่าคนนายพรานเนี่ยเขาน่าจะยิงสัตว์มาได้แล้วก็เขาย่างแต่ทีเนี้ยเขาไม่ได้อยู่ตรงที่เขา
อืม อืมเขา ตัด อืม
แล้วก็แบบว่าน้องคนป่าเนี่ยได้กินแล้วก็ไปกิน
อืม
ทีเนี้ยก็นึกว่ากินได้แล้วได้พอดีนายพรานก็กลับมาเจอใช่ไหมนายพรานก็เลยจับผูกกับไม้
อืม อืม อืม
แล้วก็เคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนเนี่ยนะ โหน่าสงสารนะทุกคน
บางครั้งอาจจะคิดว่าพวก Mr. frank หรือว่าอะไรมาให้เขากินหรือเปล่าหรือว่า ก่อไฟนี่หรือเปล่า
อ๋อใช่น้องอาจจะคิดว่าพวกเราเนี่ยมาตั้งแคมป์ตั้งอะไรหรือเปล่า
อืม อืม
เพื่อมันได้กินเนี่ย
ปกติเขาจะไม่ทำเนี่ย
ใช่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 เพราะว่าผมเนี่ยเคยมาตั้งแคมป์แบบนี้พี่เนี่ย
อ๋อเขาบอกอะไรนะ อ๋อนี้
มาก่อไฟทำกับข้าวให้น้องไง น้องก็คิดว่า
ก็เพื่อน
น่าจะเหมือนกันหรือเปล่า
แล้วก็ต้องสอนน้องเขาดื่มน้ำนะไม่ออดทิ้งเนี่ยแล้วว่าพ่ออ้อกระจอ ออดทิ้งออดทิ้งอืม
เรื่องดื่มน้ำผม
อืม อืมอืม
ก็เคยบอกน้องไปแล้ว
อืมอืม
กินได้อย่างเงี้ย
อืม
ไม่งั้นถ้าพวกเราไม่มานี่นายพรานตีตายแน่
น่าจะโดนหนักนะทุกคน ดีนะพวกผมมาก่อน
เดี๋ยวนายพรานเขาก็ต้องเดินลงมาทางนี้แหละ
นายพรานนะ
ใช่
ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องเขา
ผม
ไปหลบ ทุกคนผมก็อยากจะพากลับไปที่บ้านนะเขาอาจจะไม่ชินกับพวกคนอื่นเยอะๆนะ
ใช่
ผมกลัวว่า
ไม่ชินหรอก
เขากลับมาแล้วจะ ทำอะไรแถวหมู่บ้านละกลัวว่าตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ใช่เราจะเดือดร้อน
จะเดือดร้อนแต่ก็ไม่เป็นไรผมจะพยายาม
แต่นายพรานคนเมื่อกี้หน้าตาคุ้นๆนะพี่ เหมือนแบบว่าตอนที่ผมเคยเดินไปกับพี่ในป่าแล้วอ่ะเหมือนเคยเจอเขาส่วนนี้แหละ
คนนี้น่าจะคุ้นๆแต่มันปิดหน้าไง
คุ้นๆมันปิดหน้าและพี่คุยอะง่ายนะ
ง่าย
ปกติถ้าเนื้อเขาหายอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมนะ
ไม่ยอม
ถ้านายพรานอื่นอ่ะอันนี้พี่คุยง่ายนะ
มันคงไม่กล้ายุ่งกับพี่มันน่าจะรู้จัก
น่าจะรู้จักพี่แหละ
พี่ไง เลยปิดหน้าปิดตา
ปกตินายพรานเนี่ยในป่าเนี่ยเขาจะไม่ปิดหน้ากันนะทุกคน ผมบอกเลยแต่นี้แบบว่า ผมว่าถ้าผมมาคนเดียวเนี่ยผมไม่น่าจะคุยรู้เรื่องหรอกนะครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราจะให้โอกาสของนายพรานนะ ซึ่งนายพรานก็ทำมาหากินซึ่งต้องเลี้ยงครอบครัวเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยน้องมนุษย์ป่าก็เอาตัวรอดของเขาซึ่ง
ใช่
เวลาเขา
เขาหิวเขาหากินยังไม่เป็น
แล้วพ่อของคนป่าไปไหนมานี่เคยเจอไหม
ไม่รู้อ่ะพ่อน้องคนป่าผมเคยเจอครั้งเดียวตอนที่เขาไม่สบายหนักอ่ะ
อืม
ไม่สบายหนักมาก เจอครั้งเดียวแค่นั้นแหละแล้วก็หลังจากเนี้ยไม่เคยเจออีกเลยอ่ะ น้องอิ่มแล้ว
อิ่มพอดีใจ
ผมไม่อยากจะให้น้องเนี่ยไปทำแบบนี้อีกอ่ะ
ดูเราได้ลบไปคุยไงนั่นแหละเดียม ก็ดูเปล่า ก็ไม่ต้องให้มาขโมยของอ่ะ
เฮ้ ทีหลังไม่ต้องขโมยของแล้วนะ โอเคเปล่า เนี่ยนั่งตรงนี้ก่อนนั่งพักก่อนเจ็บเนี่ย
ดูดิขามันเจ็บอยู่
เจ็บขาเลยมีรอยพุ่งรอยแผลเต็มไปหมดเลย ไม่อยากให้น้องเนี่ยไปขโมยของอีกหรือว่าไปทำอะไรแบบนี้อีกเพราะว่าน้องอยู่ในป่าเนี่ยมันอันตรายนะพี่ เพราะว่าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยเจอแบบพวกนายพรานที่ใจร้าย ยิงกระปืนขึ้นมาทำไง
นายพรานพวกนี้ มันก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ผมจะปรับพวกผีพวกสมิงพวกอะไรทุกอย่างเสร็จนะเดี๋ยวพวกนายพรานนี้ผมจะปรับอีกอย่างหนึ่งผมจะไล่ปราบนะทุกคน เพราะว่าสัตว์ก็หากินทุกคนสัตว์ก็เลี้ยงชีวิตของเขานะ
ใช่ครับ
ที่จริง พวกนายพรานนี่มันก็น่าจะทำมาหากินรับจ้างนะแล้วทำไมต้องมาลาดตระเวนฆ่าสัตว์นี้ผมก็ไม่เข้าใจ มันลุกบากไปไหนไม่รู้
เหมือนน้องจะเล่นน้ำอ่ะ แต่เจ็บขาอยู่นะทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพวกเราจะเอาน้องคนป่าเนี่ยกลับบ้านเลย
นั่นแหละเดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวผมจะเอา ถ้ามีโอกาสอีกรอบนึงนะผมจะกลับไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านกับพ่อแม่แล้วก็ทางครอบครัวผมนะผมจะเอาน้องมนุษย์ป่าเนี่ยซึ่งกลับไปดูแลที่บ้านแล้วก็ผมจะสร้างกระต๊อบให้หลังหนึ่งแล้วผมจะตัดผมให้เขานะ
ให้อยู่ใช่
รู้สึกว่าผมเขาผมดูแล้วกระสู้กระตือดูดิ
ไม่ผมน้องคนป่าเนี่ยผมเคยขอตัดแล้วเขาไม่ให้ตัด
ความโซนของ อ๋อ ดูดิความโซนของเขาทุกคน
เขาไม่ให้ตัดนะ
ไอ้นี่เขายังไม่รู้ตัวนะนายพราน จ้องเลงเขาอยู่เนี่ย
ใช่น้องคนป่าเขาไม่รู้ตัวหรอกว่านายพรานเนี่ย กำลังจ้องเขาเมื่อกี้ที่เรา
จะทำร้ายเขาอีก
ไปสองคน แล้วก็เรามีพวกหนังกระติกด้วยไง เขามีมีด นายพรานจ้องเล็งเนี่ยน้องคนป่าไม่รู้ตัวน้องคนป่าก็คิดว่ากินอิ่มแล้วก็คืออิ่มโดนตีแค่นั้นก็คือจบไม่ใช่นะทุกคนนายพรานเนี่ยเขาแค้นอะไรเนี่ยในป่าเนี่ยเราไม่รู้ใจคนนะครับ
ดี ดีนะพอผมมาทันก่อนนะทุกคนไม่นั้นน่ะแย่เลยน้องมนุษย์ป่า ผมอาจจะมาดีนะความรู้สึกผมยังจะมีอะไรบางอย่าง Mr. Frank ชวนผมมาผมเลยมีโอกาสได้มา
ใช่ผมรู้สึกฝันไม่ดี
Mr. Frank รู้สึกฝันไม่ดีทุกคน น้องคนป่าขนาดโดนดีแล้วนะเขายังจะเล่นเหมือนกับเด็กอยู่
ยังเด็กเลย
แล้วพ่อเขา
พ่อเขาไม่ลงมามีแต่เขาเนี่ยแหละที่ลงมา
น้ำปลาอุปลาน้ำปลาปลาปลา น้ำปลาเลยขนมตุกพัดพร อ๋อเขาบอกว่าพ่อเขาอยู่แต่หา เดี๋ยวคืออ้อมละ
พี่ลองถามเขาดิว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยทำไมเขาต้องขึ้นไปแอบบนยอดไม้สูงที่น้องนัดกันเมื่อวันมา
เออนั่นแหละเพราะว่าสิเขาโดนสิเขา อ๋อนายพรานคนนี้ไง มาล่าสัตว์มันได้ยินเสียงปืนป่ะ
อ๋อ อ๋อได้ยินเสียงปืน
อ๋อมาบอกได้ยินเสียงปืนอย่างนี้นะทุกคนคือว่าปืนนะทุกคนแล้วเขากลัวไงเขาวิ่ง
นี่
ตัวเขาน่าจะเจ็บอยู่นะทุกคน
พี่ลองขอตัดผมดิน้องเขาไม่ให้ตัดหรอก
เออไปคู่ตีก่อน ไป ทำไมตัด
ไม่ให้ตัด แล้วก็สบู่ยาสระผมที่ผมเอามาให้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เทพโกตามนะ และมิด บอกว่าถ้าเจอหน้าเราเนี่ยไม่ต้องหนีนะมันมีที่ยาเรา Mr. frank เนี่ยบักซี่บอกไปโจ้อ้อนี่คู่อ้อคู่ เคโวเคโว หมอแล้วในอีเลยจ้ะ เขาบอกว่า เขาจะไปตามหาพ่อเขาไง เอาไงจะปล่อยไปเดี๋ยวก็กลัวเจอนายพรานอีก
นั่นผมก็กลัวน้องเขาจะเจอนายพรานอ่ะ แต่พ่อเขาน่าจะมีทางไปหาพ่อเขาละมั้งเพราะว่าพ่อเขาอาศัยอยู่บนภูเขา
อ๋อเขาบอกว่าเขาจะเดินอ้อมบริเวณนี้แล้วก็ไปหาพ่อเขานั่นแหละ เดี๋ยวจะดอ ทุกคนเด็
พี่ดูก็น่าจะให้ เป่าหัวอะไรให้น้องคนป่าสักอย่างหนึ่งนะครับ
เขาป่าแล้วเขาป่าแล้ว
โอเค โอ้โหข้างหลังไม่ได้รอยแดง
โอเคครับทุกคนซึ่งตอนนี้ แต่ว่าผมได้เป่าคาถาบางสิ่งบางอย่างที่ปกป้องเขานะ
เมื่อกี้พี่เป่าคาถาอะไรไปให้น้องคนป่า
คาถาแบบว่าแม่ตาไงให้แบบว่า
เมตตา
แม่ตาแบบคนป่าเจอแล้วจะสงสารเขาเอ้ยไอเนี้ย
นายพราน
นายพรานเจอแล้วจะสงสารเขานะซึ่งจะทำเขาไม่ลง แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน วันนี้ผมมีโอกาสดีได้มากับ Mr. frank เนี่ยนะ
ดีนะผมมานะทุกคนไม่งั้นน้องไม่รู้จะเป็นยังไงชีวิตตอนเนี้ย และนายพรานคนเนี้ย
นายพรานคนนี้
ผมดูแล้วเหมือนเขาจะแค้นใจอยู่นะ
ไม่แค้นไม่เป็นไรมันคุ้นนะทุกคน เอาอย่างนี้
ใช่มันน่าคุ้นๆด้วยนายพรานคนเนี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราต้องมาหาน้องบ่อยๆเลยทุกคน
ต้องมาบ่อยๆนะ
แล้วก็เอาข้าวของมาให้กินนะครับ
เอาอย่างนี้ครับทุกคนในวันนี้ซึ่งช่วงประมาณ ดูนาฬิกา8 โมงกว่าๆนะทุกคน
ใช่
ดีนะ Mr. frank ชวนผมมาผมว่ากำลังกลับมาจากฝั่งพม่าได้อยู่2 วันแล้วก็ติดการงานศพด้วยแล้วก็พอดีเลยไปช่วยนู่นแล้วก็ไอ้คืนที่แล้วผมก็ไปปรับ ไอ้หมอผีเดี๋ยวไม่เจอลูกศิษย์เขาเนี่ยผมสั่งสอนบอกว่าให้กลับไป บอกอาจารย์ว่าเลิกทำซะสิ่งที่ไม่ดีนะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะกลับไปบอกด้วยและในช่วงวันนี้โอกาสดีมากผมได้มาหาน้องมนุษย์ป่านะทุกคน
ใช่
ผมคิดว่าไม่มีจริงนะ มันก็มีจริงอยู่ ผมคิดว่าในโลกใบนี้ มันอาจจะไม่มีแต่ผมว่ามีอยู่ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากจะมาพิสูจน์กับอาจารย์ดูก็มาได้ครับผมแต่ว่า
มาได้มาพิสูจน์กับเราได้
ผมไม่รับประกันความปลอดภัยนะแต่ว่าที่นอนอะไรมีพร้อมทุกอย่างทุกคนแล้วก็ไม่ต้องกลัวแถวบ้านผมธรรมชาติสวยมาก
ธรรมชาติสวยจริง
แค่เห็นธรรมชาติก็อยากจะมากันแล้ว เอาอย่างนี้ในวันนี้ผมก็ต้องขอ ลาพี่ๆ FC ทุกคนก่อนครับผมและ ผมก็ต้องโอกาสหน้าผมจะมาหาน้องมนุษย์ป่าอีกนะผมรู้สึกว่า ผมคุยกับเขาแล้วรู้สึกว่าไม่เคยถูกคอใครมาก่อนนะครั้งแรกเลย
ใช่น้องมนุษย์ป่าเนี่ยคุยดีนะพี่
รู้สึกผมเจอแล้วแบบถูกคอ
เขายังมีความดื้อในตัวของเขาเองเลย
มันก็รุ่นเดียวกันน้องลีโอนะทุกคนครับ ผมกะว่าจะพาน้องลีโอมาด้วยแต่ว่า ผมไม่กล้าพามา
ใช่เพราะมันในป่าลึกไง
ผมกลัวอันตรายใช่อยู่ในป่าลึกด้วยเอาอย่างนี้ในวันนี้ต้องขอลา PSC ทุกคนก่อนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ดุงคนล่าทัพพีความจริงมันต้องเป็นความจริงนะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะทุกคน
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอลาก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับทุกคนยังไงวันนี้ผมเองก็ต้องลาด้วยนะครับยังไงผมก็ต้องขอบคุณพี่ดูนะที่มาเป็นเพื่อนผมนะครับเพราะว่าน้องนันน้องวัดเนี่ยเขาไม่ว่างแล้วเขาก็ไม่อยู่ด้วยนะครับเขาติดภารกิจไปถ่ายคลิปที่อื่นผมก็เลยนึกได้เพิ่งนอนตื่นเมื่อเช้า6 โมงเลยผมฝันไม่ดีผมก็รีบตื่นรีบมานะครับวันนี้ผมก็เลยได้มาหาน้องคนป่าแล้วมาเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันจริงๆว่าน้องมนุษย์ป่าจะโดนนายพรานเนี่ย ผูกกับต้นไม้แล้วก็เคี่ยนตีนะเนี่ย
เนี่ยนายพรานใช้เชือกเนี่ย
นายพรานใช้เชือกเนี่ยปกติเชือกนี้เขาเอาไว้ทำอะไรพี่
เชือกนี้เขาไว้แบบ น่าจะผูก ได้สัตว์ปุ๊บเขาจะผูกพวกขาสัตว์อย่างนี้แล้วเขาจะ
อ๋อ
แบกกำไม้เนี่ย
อ๋ออย่างนั้นเราก็ต้องเอากลับอะนะ
เอากลับดิ
เพื่อไม่ให้มันเนี่ย
ไม้มันทำร้ายคืนแล้วในพรานนี้เขาน่าจะ หลบหนีแล้วนะเพราะผมก็เคยทำงานอยู่เจ้าหน้าที่ทุกคนเคยทำอยู่คณะอาจจะเคยเห็นหน้าผมแล้วเขาอาจจะกลัวเลยนะ
ใช่ผมว่าเขาน่าจะเคยเห็นหน้าพี่อะนายพรานคนเนี้ยเพราะพี่เคยทำงานเจ้าหน้าที่เขาปิดหน้าปิดตาโพกหน้าโพกตาไปใหญ่เลยแล้วก็เขาก็เดินออกไปง่ายๆด้วยก็ทุกคนครับ
ถึงว่าดิเขารีบปิดหน้าใหญ่เลยนะ
วันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะที่เห็นกันนะครับถ้ายังไงทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสองคนทั้งพี่ดูแล้วก็ผมด้วยด้วยการกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะสำหรับวันนี้ผมกับพี่ดูก็ต้องเดินทางกลับบ้านอีกพอสมควรอยู่นะทุกคนยังไงก็เราจะมาอัปเดตเรื่องน้องคนป่าเราจะมาหาเรื่อยๆนะพี่นะเอาพวกผลไม้กับข้าวอะไรมาให้กินอีกบ่อยๆนะถ้ายังไงก็
ใช่ มาหาเรื่อยๆ
อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมติดตามพวกเราใช่ในคลิปต่อไปพวกเราจะมาหาน้องคนป่าอีกหรือเปล่าแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาของพวกเราดูน้องคนป่าดิเนี่ยเขาเรียกว่าคนป่าจริงๆพอเวลาเขากินอะไรเสร็จน่ะ
อย่าลืมติดตามโอกาสหน้า กินเสร็จ
เขาจะไม่รู้หรอก
เขาจะไม่รู้จักทิ้ง
ใช่เขาก็จะทิ้งตามประมาณเนี้ยดูกินข้าวหกอะไรแบบเนี้ยยังไงก็วันนี้ผมกับพี่ดูต้องเดินทางกลับบ้านนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ